มีนายร้อยคนหนึ่งส่งคนไปอ้อนวอนขอให้พระเยซูคริสต์เพียงแต่รับสั่งเท่านั้น ทาสที่ป่วยของเขาก็จะหายโรค และเหตุนี้เองทำให้พระเยซูคริสต์ได้ทรงยกย่องนายร้อยว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่อเป็นอย่างมาก และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าผู้ที่พระเยซูคริสต์ยกย่องนั้นเขามีคุณลักษณะอย่างไร ข้อแรกนั้นก็คือผู้ที่มีความรัก เราจะเห็นว่านายร้อยคือผู้ที่มีอำนาจ และจะมีคนอยู่ภายใต้ปกครองเยอะแยะ ถ้ามีใครสักคนเจ็บป่วย จะเป็นหรือจะตายยังไงก็ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับ แต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับชีวิตของทาสที่เขารักคนนี้ และเขาก็ไม่ได้สนใจเกียรติยศชื่อเสียงของเขา ได้ยอมเข้ามาขอให้พระเยซูคริสต์ทรงรักษาทาสของเขาด้วยความเชื่อที่เต็มเปี่ยม ลักษณะที่สองก็คือผู้ที่มีความถ่อมใจ เมื่อนายร้อยได้ยินเรื่องพระเยซู จึงส่งผู้ใหญ่บางคนของพวกยิวไปอ้อนวอน เชิญพระองค์เสด็จมารักษาทาสของเขา การที่เขาจะเข้าไปพบพระองค์โดยตรงนั้นคงไม่เหมาะ เพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติ และไม่รู้ว่าพระเยซูจะคิดยังไง เขาจึงได้ส่งผู้ใหญ่ที่มีความนับถือเข้ามาพบพระเยซูคริสต์ ยิ่งเป็นการยกย่องและให้เกียรติ และเราก็จะเห็นความถ่อมใจของนายร้อยได้อีกจากข้อที่ 6 พระเยซูจึงเสด็จไปกับพวกเขา เมื่อไปเกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว นายร้อยก็ให้เพื่อนๆไปหาพระองค์ทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าขออย่าได้ลำบากเลย เพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนไม่สมควรจะรับพระองค์เข้าใต้ชายคาบ้านของข้าพระองค์ เราจะยิ่งเห็นได้ว่านายร้อยคนนี้ยิ่งเป็นคนที่มีความนอบน้อมมาก เขาได้ยอมรับว่าตัวเขานั้นไม่สมควรที่จะให้การต้อนรับพระเยซูคริสต์ เขาได้ถ่อมลงต่อหน้าพระองค์ และในการถ่อมใจของนายร้อยคนนี้นี่เอง ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงยกย่อง เราทุกคนด้วยเช่นกันครับ ให้เราที่จะลดตัวลง ให้เราที่จะถ่อมใจของเราลง อ้อนวอนต่อหน้าพระเยซูคริสต์ ลักษณะที่3ก็คือมีความเชื่อมั่นในการรับสั่งของพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นว่าเป็นการไม่สมควรด้วยที่จะไปหาพระองค์ ขอเพียงแต่รับสั่งทาสของข้าพระองค์ก็จะหายโรค ความเชื่อก็เป็นเช่นนั้นครับ เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้ว่าอย่างไร ก็จะเป็นไปอย่างนั้น นั่นก็คือความเชื่อ และมีความมั่นใจและไว้วางใจ ดังนั้นนายร้อยจึงขอให้พระเยซูคริสต์เพียงแค่รับสั่งเท่านั้น ทาสของเขาก็จะหายโรค เพียงแค่คำพูดของพระเยซูคริสต์เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว เพียงพระองค์ตรัสแค่นั้นสถานการณ์ต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อเราเห็นคุณลักษณะของนายร้อยทั้ง3สิ่งนี้แล้ว นั่นก็คือความรัก ความถ่อมใจ และความเชื่อมั่น ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ทำไมพระเยซูคริสต์ถึงได้ยกย่องนายร้อยท่านนี้ เมื่อพระเยซูทรงได้ยินคำเหล่านั้นแล้วก็ประหลาดพระทัย จึงทรงเหลียวหลังตรัสกับฝูงชนที่ตามพระองค์มาว่า เราบอกพวกท่านว่าเราไม่เคยพบความเชื่อมากเท่านี้แม้แต่ในอิสราเอล จากพระวจนะในตอนนี้ยิ่งย้ำกับเราว่า ท่ามกลางผู้ที่เชื่อมากมายนั้น นายร้อยผู้นี้คือผู้ที่มีความเป็นเลิศทางความเชื่ออย่างยิ่ง พระเยซูถึงได้กล่าวยกย่องชื่นชมต่อหน้าผู้คน อยากให้ความเชื่อของเราด้วยเช่นกันครับ ที่จะเป็นเหมือนกับความเชื่อของนายร้อยท่านนี้ มีความรักให้กับคนอื่น ยอมถ่อมใจอ้อนวอนและเชื่อมั่นในการรับสั่งของพระเยซูคริสต์เพียงรับสั่งเท่านั้นก็หายโรค ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ